สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ
ที่เขามีทีมที่เขามีคนมาจับมันบ่แม่นว่าเขาจ้างเด้ต้อม
อยู่กับผมช่องรถด่วนอินดี้ครับ อ่ะมาเบิ่งครับ มันได้หลายปานใด
นี่เครือกัน เขาเครือกัน แล้วที่บอนี่สาเขาก็ไปซอย ที่บอนี่สาเขาก็ไป
โอ้หลาย
เรียนได้โตต้องมีวะ
ซอย
สรุปเลยดู
สองเดือน
แต่ที่เรียนเนี่ยมันสิบ่
ไอ้
นะ
ทอขา
จะได้จักโลได้พอสองร้อยห้าสิบบ่
พอขาคนแล้วกินบ่ได้แล้ว
ว่าประมาณสองสามร้อย
กินบ่ได้
ประมาณสามร้อย
นี่ของบักใน
เออ นี่ละนี่ละนี่ละ
สีนี่เลย
เอาไปได้อันบอกว่ามันมึงเอาไว้พอยะพังคนบ่เอาเสียรุ่นนี่
ว้าว
เอาโชว์โชว์จับตัวไงโชว์ตัวดู จับตัวไงงามๆโชว์ดู โอ้
จะโตพอดีครับสองเดือนนี่
ตรงโล
ตัดนี่
ครับต้องคิด
เขาหวานเขาโรงงานแน่นอนเนาะ
นี่ครับปลาสองเดือนอ่าตัว
เขาหวานเขาห่างเนาะใส่แพ็คแพ็ค
สุดยอดเลย
ไปบ่ถ่ายรูปไหนกูดู
ฮะ เออเดี๋ยวเออแก้วแก้ว
โอ้ป้าเธอ
ใช่ไหมทุนใส่นี่หลายอยู่เลย
จ้างกันสิใส่อันเอิ่นพ่นน้ำใส่หยังนี่มันสุดท้ายก็เอา
ง้อ
ยางมาเปิด
เออ
ไปหาห้อง
ลอยเข้าเมื่อยสิเด้
เออ
บ่ว่าบ่อยากให้ใส่อันนั้นเปรี้ยวๆน้ำประปามันมี
มันก็ต้องใส่เกลือน้ำ
มันมีคลอรีนมีเกลือ
ใส่บ่
บ่บ่บ่ไปเนี่ยไปเนี่ยตัวงานมองนี่เพิ่นบ่ได้ใส่สารคอลินเพิ่นมา
มัน แต่บ่มีล่ะ กับประปาบ้านเฮาล่ะบ่มีคลอรีน
บ่ใช่คอลินข้อแรงดอก
บ่ลงทุนหยังแต่ว่าเขียน
ถ้าปลาบ้าน
เออ
งบเบิกตลอด
เฮาก็ซ้ำมันซ้ำน้ำสาดขึ้นนะ
บางห้างเทียสีซ้ำกันเลยนี่
น้ำนี่เฮาก็สวยกว่าพุ่นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ใส่คอลินข้อแรงเด้
ครับหาลูกค้าหาลูกค้าบ้านใดมาเอาฮะ
ลูกค้าไปหน่อยมันบ่ายโมงไปนี่เขานัดบ่ายโมงนี่
เอา โอ้ยพอแล้วน้ำแม่คือใส่หลายแท้
บ่ายโมงครึ่งแหละ
ไอ้รถ
ตอนรับโทรศัพท์แล้วว่าแล้วออกมาด้วยล่ะ
มึงว่าไปน่ะสวัสด
อ่ะ
บอกได้มันเป็นผู้ขายปลามันจะเริ่มแรกได้เนี่ย
พอแล้วปลาดุกบ่ใส่หลายไปเลยนะ
บอสปลาปลาหลายบ่จำเป็นต้องใส่น้ำหลายเด้
อืมเอาพอแล้วพอแล้วกินน้ำ
บอกใคร
บอกไอ้มุ่นน่ะ
ใส่คนดีเลย
เดี๋ยว อาบน้ำโชว์ไม่เจ้าของ
เจ้าของบ่อธรรมดาละ
กิจการ ปกติเขาบ่ลงเองเด้ถ้าฟ้ามาไงอ่ะ
อิหยังก็ นบอิหยังก็นพเดชฟาร์มวะนพเดชนพดล
อุ้ยเวียนซื้อแล้วไฟกูล่มแล้ว
นี่บอกแล้ว
อืมอัปรีฟรามปลา
อ่ะปีฟาร์มปลาฮะ
เอาเราใช้รถเก๋งไปเลยบอก
แก้ว <laughs>
อันนี้แหลกกันปะ
ผู้ใดผู้ใดมาเอา นี่บ่
อ๋อผู้ใดก็ใส่รถเก่งเลย
มา
เอาหมอมาขึ้นยี่มดเลย
นี่เขาสิมาเอาเงินให้ค่ะมาตัวนี้ค่าของ
ก็เอาหมอมาขึ้น
เอาหมอใส่ปลาดูโอ้ตัวปลาไหม
ว้าย
เลี้ยจักตันไอ้ยุสา
กูมองว่าสิได้อยู่ ตันเกินถึงสองตัน
ได้ปลาดุกจับแม่มาว่ามันพัดแล้วเจ้าพอดีแล้วว่าเนาะ
เออพัดปลาดุกกรอบเนาะ
เขาก็ประมาณเรียน
พัดแกงแกงแกง
มันสองตันครับยุสา
ไป
มื้อนี้จะเอาขึ้นอีกครับขึ้นอีกมันสามร้อยโล
ให้แขกออกมาลงปุ๊บนั่น
เอาขึ้นมาละสามร้อยสามร้อยครับจนกว่าจะหมด
ไปส่งยายจันสามโลเลยล่ะ
แล้วก็ล้างอ่างเตรียมน้ำไหมครับอันนี้
เออว่า
ไอ้ว่าแมนย่ายยังก่อนอยู่หนางเรียนใช่ไหม
ฮะ
แต่ว่ามาจากสามกิโลนะคนนะ
คุณชาย
ดินนี่นี่
เอาบ่ปลาน่ะ
ดินแห้งๆนี่ไม่ตารุ่นนั้นเลย
คุณค่ะเบิ่งก่อนว่าเบิดบ่ มีทำเป็นนานเขาว่ามันนั่นจะของ เมื่อไรสิได้ออกก็
มือนี่แล้วหมดแล้วไหม
เลี้ยงเราเตี๋ย
เบิดละติ
มือสุดท้ายนี่ งาน
เอาไปต้องแค่
คือยังบ่อ่าน
ไปมาเรียกกันมือสุดท้าย
คือบ่แจกไหม แจกเงินเดือนเราได้จนว่าเป็นสุดท้ายแล้วแม่ก็บ่ให้
เอาไปต้องแค่โยกเกษียณบ่ เกษียณแล้ว จะยกปี ฮะ จะยกปีเกษียณสี่ปีไหม
เสียไหมแค่ปีไหม
เออเสียสี่ปีแปดปีแล้วไง
สอท่อบ่ จะเป็นสอหกปีแล้ว จะเป็นสอท่อบ่
ว่า ฟังใช่เพิ่นยังได้เป็นสองปีติ
บ่ จะเป็นหยัง
อันมันมีผู้จังสี่อยู่จักคนเหรอ
ลงลงลงอีกบ่
พญานายกับเจ้าพญาดากับไผ
ไม่ได้ดาวผู้เดียว จะลงบ่ลง
เพิ่นบ่มีผู้กูดสิ
เจ้าจ่ายข่อยบ่ ไปจ่ายข่อยบ่
<laughs>
นี่แต่
อยู่ทีมใดก่อนลองทีมใดก่อนนี่
ข่อย นี่แต่ว่าข่อยเป็นพี่น้องบ่จ่ายข่อยยคน
ว่าไว้ก็เด้อยายม่อนงวดก่อนก็บ่มีผู้ใดมาหากูหรอกจากหัว
ลูกกินว่าทีมเดียวกันเอ้ยกูเคยได้ข่าวว่าเขาสิเลือก
ฮะ เอ้าบ่ได้อยู่ทีมเก่าติ
สจไหมวะ
บ่เด้
เอ้าแล้วทีมพ่อใหญ่อันนั้นสงนี่
เห็นบอกข่าวบางเดือนก่อนนะ
เจ้าบ่ได้อยู่ทีมเก่าแม่นบ่ เอ้ เอาเอาบอกให้มันชัดเจนกันที่ไม่ข่อยเขาก็สิได้ว่าเออเออ
งามบ่ไหน
งามอยู่งามอยู่
เออเออ
สองเดือนเฮ็ดได้จังซี่อะบ่บอกสูตรไปตั้งนานละบาท บ่เอากู
คือบอกข่อยสั่น
บ่เอากูเนาะ <laughs> บ้านนี้บ่เอากูบ่บอกไว้
นี่ต้นนี้ปลาเป็นไง
ไปจะได้ก็บ่เสียดอก
รวยวันนี้กูจะรวย
อ่า
แต่กูจะไม่เอาเมียเพราะกูรวย
เออ มันบอกเมียมีผู้เดียว เอายังไงซะ
จริงจริงจริงๆก็มีนะ จริงๆก็มีนะ
นี่ตะวันจะของรอเรื่องถึงป่ะ
ก็มาก็แล่นหนี
<laughs>
ต้องให้เถียงกันก็ไปเล็กนี่มันคือกัน ต้นคือกัน
คนคือกันนะ
ดีกว่ากูซื้อกินเอาเว้ยเน้นซื้อกิน ดีกว่า ตาตะมึง
เถียงกันไปเล็กนี่คือกันครับ บ่มีผู้ใดลงไว้เลย
<laughs>
จะได้เอาออกจากกันนั่นนี่มันใกล้กันได้
คือจังตัววันเรียนวันละไปเบิ่งแล้ว
รอดีเหรอว่าคนลงเปลี่ยนคนขายบ่กูสิว่าซื้อแล้ว บ่บ่ไก่มันดีด
<laughs>
ไก่ดีดไก่ดีด ไม่ทราบรู้หากูจ้ะ
ก็หาเจ้าถึง
ผมมึงตรงแล้วนั่น
เอาส่งวิดีโอให้เจ้าไหม
แจ็คชั่วโมง
อุ้ยห้าสิบนาทีนะมั้ง เจ้าเบิ่งก่อนก่อนสิเฮ็ดไหมน่ะ
โรบเดตฟาร์มครับนั่นนี่ สวัสดีครับนี่นะคือโรบเดตฟาร์มขายปลาราคาถูกๆครับสนใจติดต่อได้เลย
เออ มึง
ปลาดุก
เจ้าของบ่โปรโมทสินค้าครับ
ดูนะ เนี่ย ดูนะ ดูนะตัวปลา ใหญ่เลยครับขายโลละห้าสิบครับถูกๆโลละห้าสิบคุณนะ ตั้งได้ครับผมส่งแล้ว ดูนะ
โอ้ตัวนี้ไหม
ปลา สดๆนี่จะตัวโอ้ย นี่ที่ไหนขายน้ำบาทโลละห้าสิบ เอากูรอ
อุ้ยลงตัวอยู่ของเจ้า
มึงเอาไปตัดต่อเลย
ต่อต่อเอง
นี่แหละตัวดารากูอยู่ไหนวะ
ดาราลงแล้ว
ว่าตัวยังไงดารากู นี่บักดาราอยู่เลย เอาขวดเบียร์มาโชว์เอาขวดเบียร์มาโชว์เอามาตั้งเทียบตามันโต
เฮ้ยมันเกิดมันมันแบนเขาบ้า
นะ
เอาติ๊กเกอร์
บอหันหลังไหม ว่าเป็นอย่างพวกกูตายลงโพดเฟซปลาขนาดโตปลา
ติ๊ก
ต้องกันกับขวด แหม
บ่แม่นบ่แม่นบ่ใช่ละ
ปกติกูขวดเอ็มร้อยตัวมาตรฐานครับ เออดารากู ว่าเป็นตัวนี้ง่ายกว่านี้
โอ้ยปลาสองเดือนมันหมัดทันวะบอกสูตรลับบ่เนี่ย
ไม่บอกใคร
สูตรลับบ่บอกครับแต่ว่าผมก็ฮู้แล้วล่ะ
ตัวนี้ ปลาเกาบ้าง แต่ดิ้นสิลูก ตัวห้าสิบครับมาเลยครับ ปลาดุกสวยๆครับโลละห้าสิบตัวไง ตัวกำลังกินเลย แลกก็แลกขายก็ขาย
<laughs> มีเขาแลกเขาครับ
กูแลกเอาได้สิบก็สอบได้ว่ากัน มา ลากซอยเนี่ย
โอ้หลักผู้เดียวได้อยู่กับเอื้อนเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ครับ ขอฝากช่องรถด่วนอินดี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อ มันขึ้นแจ้งเตือนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ